เน็ตหมดวันไหนเช็คได้แบบนี้ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเช็ควันหมดอายุของเน็ตกันสำหรับใครนะคะที่ใช้เครือข่าย ดีแทค ถ้าหากใครต้องการเช็ควันเน็ตหมดของ ดีแทค ให้เรากดเข้าไปที่แอปการโทรได้เลย จากนั้นให้เรากดไปที่ ดอกจันหนึ่งศูนย์หนึ่ง ดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยม ดอกจันหนึ่งศูนย์หนึ่ง ดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออก จากนั้นรอรับข้อความค่ะ นี่เขาก็จะเด้งขึ้นมานะคะว่าคุณมีโปรโมชั่นเน็ตไม่อั้นใช้ได้ถึง ห้าทุ่มของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เขาก็จะบอกวันหมดอายุของเน็ตที่เราใช้อยู่นะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการเช็ควันเน็ตหมดของซิม ดีแทค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณค่ะ